สิ่งที่ต้องยอมรับคือวันนี้บาร์เซโลนาไม่สามารถต่อกรกับทีมระดับท็อปได้แล้ว และความจริงคือเราเป็นเพียงทีมยูโรปาลีกเท่านั้น ผมหงุดหงิดที่บาร์ซ่ามาอยู่ตรงจุดนี้ มันเจ็บปวดยากจะยอมรับ แต่เราต้องเริ่มต้นใหม่และผ่านมันไปให้ได้ แม้จะทำใจลำบาก แต่ทั้งหมดคือส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่ชาบี้เฮอร์นันเดส กล่าวด้วยท่าทีรับสภาพหลังเกมที่อาริอันซ์อารีนาจบลงด้วยความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อศูนย์ครับ อย่างที่ทราบกันว่าผลการแข่งขันเกมนี้ ส่งให้บาร์เซโลนาตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ไปต่อน็อกเอาท์ในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมกับหล่นลงไปเล่นถ้วยรองอย่างยูโรป้าหรือยูฟ่าคัพเดิม เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ด้วย แน่นอนนี่คือช่วงตกต่ำขาลงของบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงครับ การยิงได้เพียง สอง ประตูเสียไปถึง เก้า ลูก มีเพียง เจ็ด คะแนนและจบอันดับ สาม รอบแบ่งกลุ่ม ถือเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกับทีมระดับบาร์ซ่า คือจะดีจะร้ายยังไงที่ผ่านมาตัวแทนจากแคว้นคาตาลันต้องได้โลดแล่น ยู ซี แอล รอบน็อกเอาท์เป็นอย่างน้อย ถึงตรงนี้การกระเด็นตกรอบตั้งแต่ไก่โฮว่าน่าผิดหวังแล้ว เรื่องเจ็บปวดยิ่งกว่าคือแมตช์ชี้ชะตากับบาเยิร์นมิวนิกที่บาร์ซ่าต้องบุกมาเอาชนะเสือใต้เพื่อการันตีโอกาสเข้ารอบ หลายคนกลับมองว่าพวกเขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเกมด้วยซ้ำ กล่าวคือสถานการณ์ก่อนแข่ง ไม่มีใครเชื่อว่าบาร์เซโลนาจะบุกมาชนะบาเยิร์นถึงถิ่นครับ จะทั้งฟอร์มปัจจุบันที่ทีมหนึ่งรั้งอันดับเจ็ดลีกสเปน ส่วนอีกทีมฟอร์มดุยึดจ่าฝูงบุนเดสลีกาบวกกับสถิติช่วงหลังที่เจอกัน บาร์ซ่าเป็นฝ่ายผูกปีแพ้ ส่วนบาเยิร์นยังยิงประตูถล่มทลายอยู่ฝั่งเดียว โดยปัจจัยเหล่านี้กระแสส่วนใหญ่จะเทไปฝั่งเจ้าบ้านก็คงไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย ประเด็นคือเมื่อลงสังเวียนจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามไม่มีอะไรต้องเซอร์ไพรส์ บาร์เซโลนาแพ้เสือใต้ขาดลอยทั้งรูปเกมและผลการแข่งขัน สามประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าการเจอกัน สาม ครั้งระหว่างคู่นี้ในช่วง สิบหก เดือนที่ผ่านมา บาเยิร์นเอาชนะบาร์ซ่าด้วยสกอร์เอาคลาส แปดสอง และไปกลับ สามศูนย์ อีก สอง เกม บางทีก็จริงอย่างที่ชาบี้ว่าแหละครับ วันนี้บาร์เซโลนาไม่สามารถต่อกรกับสโมสรระดับท็อปได้แล้ว พวกเขากลายเป็นทีมที่กำลังจะลงไปโลดแล่นในยูโรปาลีกถ้วยรองเท่านั้น มองย้อนกลับไปครั้งหนึ่งไม่กี่ปีก่อนจากวันวานนั้นยิ่งใหญ่ จากสโมสรไร้เทียมทานเดินหน้ากวาดความสำเร็จ จากทีมที่เคยต่อบอลขั้นเอกอุและเคยมียุคครองโลก ทว่าไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยง การบริหารที่ผิดพลาด การซื้อขายนักเตะที่ล้มเหลว กลายเป็นปัญหาซุกซ่อนใต้พรมที่ค่อยๆถูกเปิดออก และเริ่มส่งผลโดยตรงมาถึงฟอร์มในสนาม รู้ตัวอีกทีภาพความสำเร็จเหล่านั้นกลายเป็นเพียงอดีต ปัจจุบันบาร์ซ่าไม่ใช่ต่างดาวทีมเดิมที่เราเคยรู้จักอีกแล้ว สิ่งที่พอจะทำได้คือเชิดหน้าเผชิญความจริง เริ่มต้นตั้งหลักนับหนึ่งกันใหม่ และบางทีอาจต้องใช้เวลาอีกสักพักเลย กว่าสโมสรบาร์เซโลนาจะกลับมายังจุดเดิมที่ควรจะเป็นครับ